สวัสดีครับผม ตอนนี้แอดก็มาอยู่ที่พักสงฆ์นะครับเนาะที่พักสงฆ์ของปู นี่มาตามเลข น้ำปูเนาะครับเนาะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพระรวยครับเด้อ เป็นแนว มีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเข้าไปรับเข้าไปชมน้ำกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นแนวทาง เดี๋ยวปูฝันดีป่ะปู
อืม
ฝันดีป่ะ
ฮะ ฝันไปทั่วเทศทั่วแดนไปหาเก็บเห็ด
อ้าว เรียกยังกี่กระเจ็ดนี่ก็ยังกี่มากอยู่บ่ปูเดี๋ยวนี้
เอ๊ะ
นะปู เจ็ดยังกี่มากอยู่บ่เดี๋ยวนี้คือฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดอีกล่ะ
เจ้าว่า
เออ ปูแม่นหนังสือหยังครับมัน
แนวเขียนเลขอะไรล่ะ
โอ้
เขียนเลข เอาแม่เน็ต
นี่ปูนี่
จดจดมาด้วย
โอ้เอา
อันนั้น
มาปูเขียเขามาบัดนี้ปูเขียวตัวดีให้ ไปหาซื้อลอตเตอรี่
ที่สร้างทางลาดยางเข้ามา ดิน ทางเลือกคันฝนตกกันเลย ยากยากแล้ว โอ้ยจังได้ซื้อตัวไหนดอก มันมีแต่ปัญหาคุณให้มากอะไร
เตียวแล้วปู
นอนรับลงไปฝันว่าจะไปเก็บเห็ดมีแต่ดอกบางไงเห็ดดิน
เออ อืม
มันเท่า เท่าดอกไง อ่า แม่ นี่เป็นนั่นเขาไอ้ทั้งฝันเห็นในหลวง ไปส้มเล่าหมอหนึ่งว่าเมียเหมือนกำลังส้มไปยุ่งในหลวงไปลอกเก้าไหม
โอ้รอ
มาเก้า
อันบ่แม่นรอดสิแม่นบ่ครับ
บัวลอกเก้า อืม มันต้องมาอีกแม่ชุดวันกันยังฝัน <laughs> มันมันยังจับปูบ่ถึง
อืม
อ่า
โอ้เก่านี่เก่านี่ต้องมาเนาะครับเนาะ
อ่า อ่าก็มาว่าคิดว่ามันเห็ดเห็ดมันเป็นหาไหม
เอาเฮ็ดเอาเฮ็ดบ่แม่นเจ็ดบ่ปู
มันเป็นหานแล้วหอหาไหม หอห้าหอหกส่วนมากก็เป็นหานแล้ว
โอ้ปูว่าเป็นหา
มันไม่จะเห็ดเถ่าใช่ไหม
เฮ็ดเท่าสิบ่หาเก้าบ่เจ้าค่ะ
<laughs>
สีสีเล่ง มันเถ่ามัน มันดอกไงก็เลยเอาใช่ไหม อืม ซื้อกลับไปกลับมาดอก หางเดียวมัน โอ้มันหลายเที่ยหรอก อ่าก็ว่า
อันคู่ที่ให้หางเดียวมันมันก็ผิดทีละแต้มนี่แหละปู
หางเดียวนี่ต้องกัน ต้องกันได้เมื่อละตัว
อืมครับ
อ่ามันจะเป็นหาเก้าหรือเก้าหาสิเนี่ย หาเก้าบ่ อืม อืม
เอาปูอันนั้นบ่เอาบ่ปู
ฮะ
อันเจ็ดเก้าแม่ อันเฮ็ด
อ่า
ปูคือว่าเป็นหาผมละว่าเป็นเจ็ดแหม
โอ้มันมันเป็นเลขหา
เฮ็ดแหม
เฮ็ดนี่มันเป็นเลขหามันดอกเถาเถาแล้วก็ไง ผมนอนรับลงไปแต่ละคืนไปเก็บเห็ดแม่มันหลายคืนแล้วได้หยอด
โอ
<laughs>
้
มีแต่ดอก
โอ้ปูละว่าเป็นหาเนาะ
อ่า
ผมละว่าเป็นเจ็ดแหมเฮ็ดแหมเฮ็ดแหม
ผู้ลางคนก็ตีใส่เจ็ดหาหาเจ็ดแล้วไปเจ็ด
เออครับเออแม่นอยู่ครับ
อืม
เจ็ดห้าห้าเจ็ดเนาะปูว่าตีใส่หาเก้าเนาะ
อ่า เก้านี่คอยว่ามันดอกไงดอกเถาอ่ามันมันเห็นเล็กน้อย
เออ
เฮ็ดเฒ่า
เอ๊ะ เอ๊ะสิว่างหางเดียวว่ามันยังหลายมือเลยเนาะ
ครับเมื่อมื้อนี้ก็สิบมื้อนี้วันที่สิบเอ็ดครับ
กันกันกันได้เนี่ยมัน กันหางเดียวมันพันได้งามนี่เอาหางเดียวกันไว้
เอาเอามันเข่งจริงแล้วบ่ปู
อืม อืม โอ้หาเก้าอืม หาเก้าหางเดียว เดี๋ยวก่อน อืม อ่า อืม อืม เอาสิบตัวแล้วเลยเนาะเอาสิบตัวเป็นอะไรมื่อหนึ่ง
เอ้า
ให้ซื้อหางเดียวสักก่อน
อืม โอ้ปูเกี่ยวหางเดียวเล่นบ่ครับ
อ่า อ่าคือยังมันน้ำโมก็ไปต่อโมมากนะ
อืม
มันน้ำโม
ปูให้หางเดียวเลยหาเก้าเก้าหาเล่นบ่ครับ
อ่าแค่นี้ละ
เอาเก้าหาเลย
อืม
อืม
บอกพี่น้อง ซื้อตัวละบาท เสี่ยงโชค
<laughs>
รอเก้าเราได้เสด็จไปใส่บัว ผู้ไปพยุงเล่าดำเนียเบิดกำลังพอได้เข้าสวนนะเนี่ย
อันนี้เก้าอันนี้อันเก้าศูนย์เป็นไปได้บ่ปู
ก็เป็นไปได้คือกันอ่า เข้าศูนย์ก็เป็นไปได้
นะคะ
อืม
ปูเพิ่นให้หางเดียว
อืม
ห้า
อืม
ห้าเก้าหางเดียวนะคะ
เออห้าเก้าเก้าห้านี่ละ
ท่านผู้ชม
อืม
เออบอกพี่น้องไปพิจารณาเบิ่ง
ก็แต่ว่าเก้าแต่ว่าเก้าศูนย์นี่ก็เป็นตา ไปหาไว้หาลอตเตอรี่ไว้เนาะปูเนาะ
หางหนึ่งมันคือเลขเจ็ดศูนย์นะ
โอ้เจ็ดศูนย์
อืมเลขเจ็ดศูนย์ อ่ะมันมีเลขอยู่สองหาง เก้าห้า ห้าเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ยังบริกลับเลขเนี่ย
อืม
เจ็ดศูนย์อย่างเดียว
โอ้
อ่ากลับแล้วบนล่างไว้คือ
โอ้บ่อันบ่ต้องอัน
อืม
เอาแต่ศูนย์เจ็ดบ่ปู
เจ็ด
เจ็ดศูนย์
ยืนเจ็ดไว้บ่มีคำว่ากลับตัวนี้กลับแล้วเก้าห้าห้าเก้า
โอ้ครับ โอ้ครับ โอ้
อืม เออ
โอ้ปูว่าเจ็ดศูนย์ที่ปู
อืม มันมันเป็นเลขนิมิตละ
อืมครับ
อืม
แต่ว่าที่เนี่ยปูเน้นให้นี่ปูให้ข้างๆนี่คือจังให้แต่อัน
เก้าห้าห้าเก้า
เก้าห้าห้าเก้าเนาะปูเนาะ
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เป็นตัวร่องอยู่
โอ้เจ็ดศูนย์เป็นตัวรอง
อืม เอาไปเสียงดวง แล้ว เสียงดวงไปถึงซาอุกวาน
โอ้ปูว่าเจ็ด
อืม อ้าวใบหกสิบตัวนี้
เจ็ด เจ็ดศูนย์นี่เป็นตัวร่อง
ฝันเห็นรถ รถแล่นไกลไปล่วงไปเก็บเห็ดด้วย รถสีว่ามันสีดำ เห็นแต่เลขทะเบียนมันเห็นสองตัวท้ายหกศูนย์
เออ
อ่าอ่าเนี่ยมันใกล้เคียงกับเจ็ดศูนย์อยู่
อืมแต่ว่าบ่เอาเนาะปูเนาะ
บ่
เอาเอาแต่เอาแต่เจ็ดศูนย์แต่ตัวร่องนี่
อ่า
ตัวเน้นนี่ตัวเน้นให้นี่คือหาเก้าเนาะปูเนาะ
อ่าห้าเก้าเก้าห้า
ตัวเน้นให้นี่ หาเก้าเก้าหานี่แหละ
มือแรงไปเสียงเก้าห้าเจ็ดศูนย์บ่ทันได้เสียง
อืม อ๋อครับ
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าในเสียงแล้วนะ เสียงข้างล่างโอ้บ่ทันตัน
โอ้ครับ
ผู้ใส่น้ำหารอดเพิ่นเอาไปเอาง่ายๆเลย
โอ้ปูตีเบียงสีเนาะเอาให้ท่านผู้ชมเรื่อยๆแห้งๆนะครับเด้อ
อืม อืม
งวด
พิจารณาเบิ่งพี่น้องเอ้ยหายโรคค่าโรคโควิด
ครับ
อันตราย หายาดีวิเศษ
หายาดีวิเศษแบบใดปูอันนี้บ่ปูยาดี
อ่า อ่า
บักเก้าหานี่บ่ปู
น่นี่ละ
อ่า อ่าบักยาดี
เร่งใส่ เรียกเขามันเก้าสามเก้ายังละ
อืม ครับ ไปพิจารณาเบิ่งเนาะปูเนาะ
โอ้กูคนนั้นให้แตปริศนาอยู่นี่แม่
โอ้เพิ่นให้แต่ปริศนาเนาะครับเนาะ
อืม อ่า
มากระตามบ่มากระพานนะครับเด้อ
มัน อ่า
พิจารณาเบิ่งไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะครับเนาะ
มันของกู เพราะว่ามันหนีเก่าบ่ได้เพราะว่าฝันเห็นแต่พวกผู้เฒ่าที่ตายไปแล้วใช่ไหม
ทางช่องบ่สนับสนุนเล่นการพนันนะครับเด้อ
อืม มาฝันว่าได้ไปอุ้มนายหลวงเอก เราปรากฏว่าจ้อยจ้อยว่ะ
อืมครับ
อ่า
อืมให้ท่านผู้ชมรวยๆแห้งๆนะครับเด้องวดวันที่สิบหกกรกฎาคม
อ่า อ่าแม่เน็ตไม่เขียนจดจดไปสิเสียงมึงมือแรงไว้
รวยๆแห้งๆนะครับเด้อ
อืมซื้อจรวดให้ผู้ละขั้นละขั้น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ
อืมไปเท่าไปแล้วติ
คลิปนี้สวัสดีครับ
เอา